สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็
เฮ้ยรถมารถมารถมา
สัญญาสถานฟ้าลำยุทธทั่วล่ามาชุมนุมเฮ้ยจ๋อ
ฝั่งสะพาน
เฮ้ย
โอ้ยเครื่องพี่มันร้อนอ่ะ
มาดิเรายิง
เล่นไม่ได้
flare gun ไปที่3ลูกครับ
โอ้หนีเฉยเกินไป
มาดิ
เครื่องพี่มันร้อนมากเลยสิพี่เล่นไม่ได้ละ
ข้างบน
เครื่องร้อนกระตุก
Watch out!
ได้ยินปะ
พี่นอนแอบอยู่ก็ได้ครับเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการกันเอง
ใช่เพราะว่ามันไม่มีพัดลมอ่ะ
รอจัดรอจัดอะพี่เอ็ม
ตอนนี้ยิง flare gun ไปที่3ลูก
พี่เห็นการโทรศัพท์
เท่าไหร่
เลขโจทย์มือ
อยากโดนลุมโซมอะครับ
เหมือนนะ
ไม่รู้ขึ้นหมด
เออเหมือนเลยอ่ะ
จริง
เฮ้ยมันอาจจะง่ายก็ได้
โอ้กระตุกมากเลยอ่ะของพี่เล่นไม่ได้จริงๆนะ
ครับพี่อยู่นิ่งๆไว้นะ
ดูมันร้อน
เป๊ะเลยนะ
อืม
กูไม่เกิดมีเลขสองเข้ามา
อุ้ยมาแล้วเมื่อกี้เผลอยิงออกนอกวงไม่ลูกจบเลยเสียดายชิบหาย
อาพง4,000ศิวพร5,000รัชชา7,000 9,000
จะมีใครมาลุมโทมเราปะวะ
มาดิก็มาดิมันทิ้งดาเซียไว้ตรงนู้น
วงน่าจะมาจบที่เรา
ฝั่งซ้าย
ถามจริงสามลูกไม่มาเลย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยรถมารถมานี่ตรงนี้
อุ้ยน็อกไปแล้วหนึ่งน็อกไปแล้วหนึ่งน็อกไปแล้วหนึ่ง
เสร็จแล้ว
อยากเล่นอยากเล่นอยากจะทิ่มแต่ยังนิ่มอยู่
โอ้กระตุก
อุ้ยอุ้ยอยากจะช่วยเพื่อนแต่ยังเข่าซุดเข่าซุด
มีตรงไหนอีกอะ
แถวเนี้ย
ไม่เห็นใครเลยวะ
ไปตายหมด
อุ้ยบาดเจ็บ
เหี้ยเก็บไม้สักหน่อยดีกว่าวะ
เฮ้ยเสียมารยาทหน่อยพี่อ่ะ
หมดที่ หมดตี้ไปเลย
airdrop ยังไม่เก็บ
อยากจะทิมแต่ยังนิ่มอยู่ไอ้หนู
เอดับเอดับกอซ่าเอดับกอซ่าศพนี้กล่องนี้พีเอ็ม เอดับเอดับ พีเอ็มครับ
ฮะ
เรื่องก็แบบ
เอดับเอดับ
ไปเล่นได้ไหมอะ
ยาบุหรี่ไปจุ่มน้
เล่นอะไรวะ
เกิดโดนน้
เอดับ
แต่อยากบอกว่าเราโดนทิ้ง
ำเกิดโดนน้
กระตุกกระตุกกระตุก
smoke พี่ท็อป smoke
ำซองพลาสติกมันก็กันน้ำได้ถูกปะ
โอเค
ถ้าไปแกะ
โดนเอดับตัวหนึ่งอ่ะโดนตัว
สองมันตรงนี้แล้วมันก็ติด
ใน smoke ใน smoke
พับเคมาอีกแล้ว
บอก
มันเอาผมแล้ว
วางเรือข้างบน
โอ้โหไปเถอะมึงนอน
เฮ้ย
หัวแตก
เอาดิ
หัวแตก
เอาดิ เอาดิ ตรงรถหัวแตกใช่ไหม
ใช่ ตรงรถมีแค่ตัวเดียวนั่นแหละ
เฮ้ยจะดี
ตรงศพพวกพี่เขาอะสองตัวเลยมั้ง
มันไม่ได้
เฮ้ยเข้าหัวดิเดซี่ตามดิ
ซ้ำไปหนึ่งซ้ำไปหนึ่ง
เข้าขา
เอาดิไอ้รับสองบอกอะ หลังต้นไม้หลังต้นไม้มันจะไปชุบเพื่อนพี่เกมเก็บเสียงยิงนะ เกมเข้าวง
ชุบกันไปนะจ๊ะไอ้พวกไก่
เกมยาหมด
อยากจะทิ่มแต่ยังนิ่มไปหน่อยอ่ะเออโดนโซนตายไปแล้ว
ไอ้ตรงรถตาย
ดึงกันได้เปล่า
ฮัลโหลเก่งแต่นอนเหรอวะ
มันน่าจะไอ้นี่อ่ะ
เขาง่วงหรือเปล่าท็อปเขาอาจจะเพิ่งตื่นก็ได้ถึงได้นอนบ่อยอ่ะ
ร่วงวง
ทำมาเป็นวิ่งยัดเหี้ยแล้วมันนอน
อุ้ยเอ็มเอ็ม
เก่งจริงก็ยิงให้ตาย
จะยิงน้องกูเหรอ
สวยพี่เอาดิ
ยิงน้องกูเหรอนิ่มไปหน่อยเปล่า
คำคม
กล้าไปหน่อยเปล่า
เสียงใครวะ
กล้าไปหน่อยเปล่า
เปิดไมค์ใหม่ดิ
กล้าไปหน่อยเปล่า
โอ้คนเดียวหมดตี้เลย
ใจได้นี่
ตามไปดิ ไหนอีกอะ โอ้โห
ใจถึงเหมือนกันนี่
ยิงพี่ไม่ว่ายิงน้องพี่ไม่ยอม ใช่ไหมพี่ มันอยู่ไหนอะ
ลีพี่นอนอยู่อ่ะเพราะว่าพี่นอนอยู่อะ นอนอยู่แล้วไงวะ
ตาย
เอา
หัวขวาน่าจะมีตัว คิดจะทิ่มแต่นิ่มไม่หน่อยหนู
พีเอ็มต้องลงคลิปแล้วแหละจังหวะเนี้ยคมจัด ผมจริงนะบอกเลย AUG เมื่อกี้ ทุกเม็ด
บอกว่าอย่าให้พี่จับอาคูณ6
โอ้คือคมจัดอะ
ยิงประมาณ 1,000 เมตร
สตรีมแล้ว จับอักทีไรอะคมทุกทีเลย
อักหรือมีดวะไม่เข้าใจเลยวะ คม
พี่กินอะไรเป็นอาหารเนี่ย
อาหารหมาเพชรดีกีถุยไอเดซี่ถามทำไมเนี่ย ขอเห็นหมวกกันน็อกหน่อยได้ไหมอะอยากรู้ว่าใส่ลายอะไรอะ วงมาอีกแล้ว เดซี่ข้างบนหัวเรามันยิงเราได้ปะวะ
ได้ โอ้ต้องขึ้นไปอีก
เอ้า
เฮ้ยเอาวะ SLR วะ มันเล่น SLR เราไหวเราไหว โอ้ยเก็บเสียงด้วยวะ ก็ทราบปะน่ะ
เหงื่อใครอยู่ไม่รู้อ่ะ
ฟังเสียงไม่ชัด แต่ใกล้เรามากอะพี่ นอนอยู่แน่นอนเลย เฮ้ยพีเอ็มซ้ายล่าง
Watch out!
ตรงบ้านตรงบ้าน
อุ้ยเห็นแล้วไกลๆไกลๆ
อุ้ยเฉียดหัว
อุ้ยเดซี่เวนเปิดเลยเหรอ
เอ้ยเปิดดิ
ข้างหน้าเราก็มีตัวนะใกล้ๆเนี่ย เดซี่อยู่
ในบ้านเนี่ย
何
พี่ข้างหลังนะ
พี่บอกแล้วอย่าให้พี่จับอาร์ตคูณ6
โอ้โดนล้านว่ะพี่เอ็ม
อยู่ในบ้านว่ะไปเดซี่ขึ้นขึ้นขึ้น
ขอฝากเน็ตไว้ให้มันสักลูก
ข้างบนมีอีกเดซี่ตามพี่มา ตรงนี้เราน่าจะเล่นได้เดซี่
ตรงบ้านไฟกันนะพี่ตรงบ้านอ่ะ มีกล่องว่างเปล่า เอ็ม
กล่องอะไร
แถวเอ็นอะแถวฝั่งเนี้ยมันมีตัวยิงอยู่เมื่อกี้
ไม่มี เดซี่ซ้ายบนมีตัวไอเดซี่ถือไอ้นี่กอซ่าด้วยเดี๋ยวมึงตาย
ในบ้านสโมกแล้ว
รอรับเลยรอรับเลยเนี่ยเล่นเนินนี้เนินนี้เนินนี้เออ
เนี่ยเนินนี้แหละก๊อต เฮ้ยมีคนทิ้ง
ข้างบนนี่
หน้าดิ
เอาหมด
ตัวตายพี่
เออนั่นแหละตัวนี้แหละโอเคเล่นได้แล้ว
เหลือตัวล่าง
สบายใจแล้วกู
8 คนเลยเหรอวะ
สองไว้สองไว้
อุ้ย บ้านนี้พี่ ขอกอซ่าคูณ6หน่อยแล้วกัน
ก็บอกแล้วว่ากอซ่าคูณ6อย่าให้เห็น อย่าให้ได้จับไอเดซี่อยู่ข้างบนดีแล้ว ข้างล่างมันเห็นมุมไม่กว้าง
โอเคโอเค
หรือเองอยู่ข้างล่างพี่ไปอยู่ข้างบน
ไม่ผมอยู่ข้างบน ผมมือสไนแขนฮอป
มันต้องงั้น5ตัวแล้ว อุ้ยเอาโดนระเบิดกันเอา
โน่ล่วง
เอาดิ
โดนลัดว่ะ
โอ้
ล่วง
เอาอีกเอา
บ้านนี้เหลือตัวเดียวตัวเดียวเลย
ตัวเดียวหาอะไรสอง
เอ้าก็น็อกหนึ่งชุบหนึ่งอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งนี่ ให้โอกาสเหลือ 0.00 วิ
วิ่งละวิ่งมาทางพี่นี่แหละ บ้านนี้แล้วพี่บ้านนี้
มอบเถอะ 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 โอ้โห
กอซ่าคูณ6
อย่างเอาอะครับ
ผมไปแล้วเปล่า